ดิกมันไม่อยู่ ดุกดิกมันไม่อยู่หรอก มาหากินอะไรอ่ะ มีอะไรให้กิน มีอะไรให้กิน เออ เลี้ยงเป็ดก่อนแป๊บหนึ่ง มาดูเป็ดไหม มาดูเป็ดไหม นี่ดูเป็ดเนี่ย เออ เอามาเที่ยวมันบิน เมื่อกี้มันบินไกลเลย เดี๋ยวให้มันหากินก่อน ให้มันเดินเล่นก่อน จะกลับหรือยัง ยังไม่กลับ จะเดินไปไหนอีกเนี่ย หืม อ้าว ไม่กินแล้วเหรอ ไม่กินแล้ว เดินไปหากินอะไรไม่รู้ มีตัวอะไรอยู่เนี่ย ลูกอ๊อดเนี่ย โอ้ ลูกอ๊อดเพียบเลย ลูกอ๊อดเพียบเลย อย่าบินนะ จะไปไหน เดินตามมันมา มันจะบิน อ้าว มันบินแล้ว บินแล้ว มันไปแล้ว โอ้ มันบินไปไกลเลย มันบินกลับบ้านแล้ว เออ บินกลับบ้านไปแล้ว